โอ้มาเรือลำนี้เร็วเรารอดแน่
เหลือเฮียน่ะ
ผมจองที่นั่งก่อนแล้วเอ้ยผมติดครับพี่พี่ครับผมติด
โอ้แนวยาวมันจะบังคับยากเปล่า <laughs>
<laughs> พี่ พี่ว่าผมไม่ได้อ่ะ
ผมจองตรงนี้ครับผมจองตรงนี้ครับ
<laughs>
เรามาอยู่ในบานาน่าโบ๊ทเหรอ
เด็กๆขึ้น <laughs>
ฮะ
เด็กๆขึ้น
ใครขับอ่ะ
เด็กๆขึ้นบานาน่าโบ๊ทแล้วครับพร้อมยังครับ
ผมรู้สึกไม่ปลอดภัย
ใครขับอ่ะ
<laughs>
อ๋อ
โอ้ย
<laughs>
ขอบคุณทุกคนที่ดูแลพี่ พี่ประสบอุบัติเหตุ ไอ้เหี้ย พวกแตก ไปรับน้องๆพี่ว่าเราถึงเส้นชัยนะ โอ้ย พี่กำลังทำความเข้าใจ เอาจะ
โอ้ยจะอ้วกเรือหมุน
สมองพี่ประมวลไม่ทัน
<laughs>
เอ้ย
อ้าว
เออ เออไม่ตายเหรออยู่บนหญ้าอ๋ออยู่จุดเกิดเลยนี่หว่า
<laughs> ไม่ได้เลยยังไม่ได้ไปไหนเลย
ลีลีลี
<laughs>